สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้อง FC ทุกท่านมื้อนี้มาเบิงของดีของงามของเด็ดนะครับผมที่อนันต์ฟาร์มครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมทุก EP ที่มาคอกนี้ชื่อเสียงเรียงนามคอกฟาร์มเพิ่นในเรื่องของพันธุกรรม เดี๋ยวเชิญพี่น้องเฮาทักทายพูดคุยกันกับพี่อนันต์เพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เอานะครับผม EP นี้ EP เท่าไหร่หรอพี่จำได้ว่า
EP ที่ 8ครับ
EP ที่8เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
นะครับทุก EP ที่มาหาพี่อนันต์กะนะครับพี่น้องที่ติดตามหรือว่า FC บ่ว่าจะเป็นทางโซนภาคกลางนะครับผมภาคเหนือภาคอีสานนะครับหลายๆภาคนะครับที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาอนันต์ฟาร์มก็เป็นอีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มที่เบิ้งงัวคอกเพิ่นแล้วงามถูกใจนะครับผู้มักงัวงามเบิ้งแล้วก็บ่ผิดหวังเอามื้อนี้มีแบบใดเนี่ยนะครับให้พี่น้องเฮาได้ชมครับผม
มีสาวอยู่4ตัวครับแล้วก็มีงัวทองอยู่ตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ครับผม
เอานะครับผม
มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นแหละครับมื้อนี้
เอาท่องพอได้แล้วครับ
ท้องออกฟอร์ดแยกเพศครับออกฟอร์ดแยกเพศ 7 เดือนแล้วครับเป็นงัว F2 ครับลูก
ออกฟอร์ดแยกเพศเนาะครับเนาะ 7
CY096 ครับผม
ก่อนไปเบิ่งรายละเอียดของงัวแต่ละโตวฝากที่อยู่เบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับผม
ต้องอยู่บ้านสงเปื่อยครับบ้านสงเปื่อยตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทร0615389990ครับ
อันนี้เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
แล้ว ID LINE ครับ ID LINE ก็0615389990ด้วยกันครับผม
ครับผมเอานะครับสำหรับ FC ทางขอนแก่นและใกล้เคียงเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ของดีของงามนะครับเมืองขอนแก่นครับพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดแต่ละตัวนำกันครับผม นะครับมาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผม ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
ลูกสาว KF31 ครับผม
ลูกสาว KF31
เป็นงัว F1 ครับตีเบอร์แล้วครับ
F1 ตีเบอร์ล่อใบเนาะ
แม่นครับ
F1 นะครับผมลูกสาว KF31 นะครับใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับเพราะว่าพี่นั่นเล่าตีแบรนด์เป็นของฟาร์มพี่เองเนาะ
แม่นครับผม
เอาอายุจักเดือนแล้วพี่ตัวนี้
ตัวนี้อายุ8 เดือน9 เดือนครับผม
8 เดือนจะเข้า9 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
133ครับประมาณนี้33ถึง35ครับ
133ถึง135ด้วยครับพี่น้องตี F1 นะครับนี่แบรนด์พี่อนันต์นะครับ F1 เบอร์ นะครับทรงจดเรียบร้อยนะครับผมขาประมาณจักเดือนพี่ส่วนมาก
ส่วนมากจะ45 มื้อถึง60 มื้อได้เลยครับ
45ถึง60 วันนี่คือใบเพชรดีกรีมากเลยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
เอาตัวนี้ เอาประกันตำหนิบ่มีนะครับชีดรางกระชับดีเส้นหลังเง่าครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็ชีดรางนะครับพี่น้องนะครับชีดสวยอันนี้คือถือว่าเป็นมาตรฐานของงัวบ่ว่าจะเป็นพันธุ์แท้หรือลูกผสมครับพี่น้องชีดสวยๆนะครับผมก็ถือว่า อยู่ในเกรดผสมลูกผสมเกรดประกวดผมก็ว่าได้ครับชีดงามๆนะครับ เอาหลายไปไหนครับพี่นั่นตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้59,000ครับผม
59ครับพี่น้องลูก KF31 อายุ
9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับแม่ใหญ่ด้วยครับพี่น้องเพราะว่า9 เดือนนี่ส่วนสูงผมว่ามีร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
135ประมาณนี้
135ขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ นอกจับดีครับพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับเส้นหลังแลนเส้นดำเลยครับพี่น้องตัวนี้ เอานิสัยเชื่องดีผูกล่ามได้นะครับ เพราะว่าพี่อนันต์ว่าอยู่นี่ฝึกโย่งให้เนาะ
แม่นครับฝึกจนว่าเชื่องเลยครับ
เอาฝึกโย่งจูงได้เชื่องแล้วนะครับผมบ่ตื่นกล้องพอพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับปกติถ้างัวบ่ได้ฝึกกล้องเข้าใกล้ขนาดนี้นี่คือสิดินแห้งแล้วล่ะพี่น้องนะครับเอาตัวที่2นะครับตัวที่2ตัวนี้ก็เป็น F1 คือกันเนาะ
F1 คือกันครับ
เป็นแบรนด์ของพี่เองเนาะ
ทงชนแล้วครับผม แม่นครับผม
เอาแบรนด์ของพี่นั่นเองนะครับลูกสาวพอใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาว KF68 ครับผม
ลูกสาว KF68 ด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ลูกสาว KF68 นะครับ ตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับ
9 เดือนคือกันครับผม
9 เดือนนะครับพี่น้องลูกสาว KF68 อายุ9 เดือนนะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรครับพี่
135คือกันครับ
135โอ้หน้าขากำไรขาดำนะครับตัวนี้ นะครับหนาหวานนะครับหนาออกเป็นงัวเพศเมียด้วยครับพี่น้องนะครับทั้งสองตัวเลย นะครับถ้าชอบพันธุกรรมก็ ทักทายพี่นั่นไม่ได้พันธุกรรมนี่นะครับอายุต้นเดือนครับตอนนี้
9 เดือนครับผม
ซ้ำกันเนาะ
แม่นครับสองตัวนี้กัน
ซ้ำกันนะครับคู่นี้เอาไปคู่กันเล็กก็ได้ครับพี่น้องกับสาวหน่อยตัวนี้ นะครับอันนี้ลูกสาว KF31
ครับผม
อันนี้ลูกสาว
KF68 ครับ
KF68 ครับพี่น้องอันนี้ผลงาน68ผลงาน31อ้ายกับน้องครับพี่น้องนะครับ หลายไปได้พี่ตัวนี้เปิดไว้
59,000เหมือนกันครับผม
59,000ซ้ำกันไล่สองนะพี่น้อง59ตัวแรกก็59,000นะครับตัวที่สองเนี่ยก็59คือกันครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าเรื่องสีโครงสร้างนะครับมาดีครับพี่น้องนะครับ59ซ้ำกันครับพี่น้อง ตัวนี้ราคานี่ต่อรองได้อีกเนาะพี่นั่นเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
เอายกคู่ไปกันเลยเด้อครับพี่น้องคู่นี้ ยกคู่ก็เป็นราคาพิเศษเลยครับพี่น้องเอาไปคู่กันไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์มพี่น้องให้ได้อยู่คู่กันครับพี่น้องเขาอยู่ผู้เดียวก็เหงา ราคานี้นะครับผมเป็นราคาห้องไว้ให้มาต่อเอา เรื่องตำหนิบ่มีประกันเอกสารนะครับส่งจดเรียบร้อยรอ45มื้อถึง
60 วันครับ
60 วันได้ใบเนาะ
แม่นแม่นครับผม
พี่อนันต์ส่งตามไปได้ครับพี่น้องนะครับโลโก้นี้เป็นแบรนด์ของพี่อนันต์เองเด้อพี่น้องพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับว่าติดตามหาใบเพชรบ่ได้อันนี้เจ้าของฟาร์มเพิ่นเปิดเองนะครับ F1 รายละ 59,000 สนใจโทรมาหาพี่อนันต์เบอร์ได้ก็ครับ
0615389990ครับผม
ตัวที่3พี่น้องขยับอายุขึ้นมีจักหน่อยนะครับแล้วก็นะครับผมตัวนี้เป็น F2 ครับพี่น้องเมื่อกี้พี่น้องเห็นนั่นคือ F1 นะครับตัวนี้ F2 เลยครับพี่น้องตัวนี้ F2 เป็นแบรนด์ของพี่นั่นเองคือกันนะครับโอ้ขาใหญ่ครับพี่น้ององศาขาดีนะครับโครงสร้าง
ครับผม
สีแดงเข้มหนาลึก ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
KF31 ครับผม
อันนี้ผลงาน31คือกันเนาะ
แม่นครับผม
เอาตัวนี้กับผลงาน31คือกัน นะครับเบิ่งความใหญ่ของเพิ่นครับพี่น้อง นะครับบ้านเฮาเอิ้นส่งหนังหนาซาใหญ่นะครับอายุน่าจะ หลายกว่า2ตัวนะครับหรือซ้ำกัน
แม่นครับตัวนี้13 เดือนครับ 13 เดือนครับ
ตัวนี้อายุ 13 เดือน
จะเข้า 14 เดือนแล้วครับ ประมาณนี้
13 ถึง14 เดือนพี่น้องเบิ่งเงาหางเครื่องโบดครับพี่น้อง สีเก็บเนียนนะครับผมโครงสร้างดี หนาแล้วก็ลึกนะครับตัวนี้ เอานะครับ ตัวนี้ F2 นะพี่เนาะ
แม่นครับ F2 ครับ
เอาตัวนี้ F2 ส่งจดเรียบร้อยนะครับ สำหรับผู้สนใจนะครับ ทักทายพี่อนันต์มาได้ ฟังราคาเปิดนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป69,000ครับผม
60,000กับอีก 9,000 F2 ลูกสาว KF31 นะครับ
ครับผม
อกใหญ่ไหล่กว้างครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ตัวนี้หน้าก็สวยหน้าหวานดีครับพี่น้องนะครับหน้าเป็นงัวเพศเมียนะครับโครงสร้างดีอู้หนังหนาสวยไงเนาะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
ตัวนี้คอหลังก็ดีนะครับคอหลังก็ดีนะครับโอ้บอกเผาง่ายๆเลยพี่น้องนะครับ สนใจอยากจะได้นะครับ แม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้เอาไปเลี้ยงอีกประมาณบ่เกิน5 เดือนได้ผสมครับพี่น้อง4 ถึง 5 เดือนเนี่ยพี่น้องได้ผสมแน่นอนนะครับ เอาเชื่องดีทุกตัวครับพี่น้องสามตัวผ่านไปนะครับผม59กับตัวที่3นี่เท่าไหร่ก็ครับ
69,000ครับผม
69,000นะครับราคายังต่อได้เด้อครับพี่น้อง ชอบพันธุกรรม KF31 นะครับตัวนี้ F2 เอาไปต่อยอดลูกเพื่อนนี่ F3
เมียน
นะครับจุดเด่นตัวนี้นะครับพี่น้องเบื้องหน้าตานะครับช่วงไหล่กว้างลำตัวลึกนะครับแล้วก็เป็นงัวที่ถ่ายใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้นะครับ ตัวเบื้องนะครับ เบื้องถ่ายครับพี่น้องใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องขันมักนะครับเอาตัวต่อไป อันนี้ก็แม่สาวเนาะ
แม่สาวครับผม
แม่สาวนะครับอายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้14เดือนครับผม
14 เดือนนะครับตัวเมื่อกี้13 14 ตัวนี้ 14 เดือน
ครับผม
ก็ต่างกันอยู่เดือนหนึ่งนะครับตัวนี้ก็หนาลึกบ่ต่างกันครับพี่น้องนะครับที่สำคัญตัวนี้ชีดงามนะพี่น้องชีดดีนะครับเบิ้งนะครับงัวชีดดีเบิ้งจังไดนะครับสะดือบ่หงิกบ่งอบ่บิดบ่เบี้ยวบ่ย่อนจะเกินไปนะครับตัวบางตัวนี่ย่อนจนย่านพุ่นไปแล้วพี่น้องนะครับ ตัวนี้ถ้าในสนามประกวดก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประกวดนะครับสำหรับผู้เขาเรียกว่าหาแม่บอกแม่พันธุ์ก็ต้องหาแม่ที่ชีดดีๆนะครับถ่ายใหญ่ๆกว้างๆนะครับ ผมเอาหางลามลึกนะครับขอขาใหญ่ทรงพลังครับพี่น้องถ่ายใหญ่นะครับงัวกับบ้านเฮาก็ว่าขันแม่บอกเนื้อหลายนะครับใส่พอดีๆเนี่ยก็สิโค้งสร้างดี ถือว่าแม่นี่เก็บเนี่ยเลยทั้งสีพร้อมนะพี่เนาะ
ครับผมมีมึงตีเลยครับมึงสีแดงเป็นแดง
เอาหลายท่านก็สิเดาไว้แล้วว่าลูกตัวใดนะครับ
ได้เขียว
เอาพอเพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่ครับผม
สติงเล201เนาะ
แม่นครับผม
สติงเล่201 ของกามปูฟาร์มใบหลอดครบเบื้องตะหนอกนะครับสไตล์สติงเล่201นี่หนอกกลมงามนะครับผมลำตัวหนาลึกครับพี่น้องนะครับมาทางพออยู่นะครับถ้าใครเคยเห็นตัวจริงสติงเล่201 หรือเบื้องในคลิปครับพี่น้อง อายุ 14 เดือน ส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ตัวนี้145ครับ
145 ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไป85,000ครับผม
80,000กับอีก 5,000เอาเลี้ยงอีก 3 เดือนได้ผสมครับพี่น้องนะครับ3 เดือนได้ผสมหาน้ำเชื้อแยกเพศนอก หรือว่าแยกเพศไทยก็แล้วแต่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ F ไหนครับพี่นี่
ตัวนี้ F1 ครับผม
ตัวนี้ F1 เนาะ
ครับ
มีใบเพชรเรียบร้อยได้มาแล้วเนาะ
ครับผม
เอาใบเพชรได้มาแล้วนะครับตำนี้ไม่มีจักหม่องครับพี่น้อง
นี่ครับผม
ตัวนี้ 80,000เท่าไหร่ก็ครับ
85,000 บาทครับ
85,000 บาทนะครับชมตัวจริงได้บ้านไหนก็ครับ
บ้านสงเปือยตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
เอานะครับที่อนันต์ฟาร์มนะครับ
ขายืนสวยแห้งครับ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
เขาจะยืนขาแบบเหยียดเลยครับงัวตัวนี้ครับ
นี่ครับพี่น้อง ฝึกมาดียืนงามเด้อพี่น้องผมยาเขามาแม่นี่เป็นงัวที่ยืนยกยืนงามครับพี่น้องนะครับนี่อยากให้ได้ของดีใครสนใจก็ มีเวลาผ่านมาทางขอนแก่นเบิ้งคลิปแล้ว หรือเบิ้งแล้วชอบทักมาหาพี่นั่นเลย เรื่องรถขนส่งบ่ต้องหอดครับบ่ต้องกังวลครับพี่น้องหอดคอกหอดฟาร์มแน่นอนบ่ต้องกังวลครับพี่น้องสำหรับผู้ชอบของดีที่อนันต์ฟาร์มมื้อนี้พามาเบิ้งมาเห็นแล้วนะครับทักทายตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ด้วยครับพี่น้อง
เห็นกล้องทั้งยืนงามครับ
ครับพี่น้องงามงามแม่นี่ผมก็มักอยู่ครับพี่น้อง สีกะเนียนไทยกะใหญ่นะครับผมถ้างบประมาณถึงเพราะว่าเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องนะครับใส่น้ำเชื่องัวนอกพอดียังดังเข้าไปนะครับเติมกระดูกเข้าไปอีกจักหน่อยโอ้เด็ดเด็ดครับพี่น้องนะครับในเกณฑ์ลูกผสม F1 ได้ขนาดนี้ก็สุดแล้วครับพี่น้องเอาตัวสุดท้ายนางเอกนะครับสิออกฉากสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่ท้องเนาะพี่เนาะ
ท้องครับเป็นลูกCY096เป็น F2 ครับ
ครับจุดเด่นแม่นี่ผมเบิ่งโดยสายตาคือเส้นหลังตรง
ครับ
นะครับผมหนอกใหญ่นะครับช่วงไหล่กว้างนี่ครับพี่น้องหนอกใหญ่ๆเส้นหลังตรง ว่ามันดีดเส้นบรรทัดไว้พี่น้องนะครับมาเบิ่งความลึกของลำโตครับบาที่นี่นะครับลำโตหนาลึกนะครับช่วงไหล่กว้าง ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้148ครับ
148นะครับตัวนี้หนาหวานอยู่พี่น้องนะครับหนาหวานงามอยู่นะครับแม่นี่นะครับโอ้บอกข่าวใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ชีดก็ดีนะครับชีดก็ดีนมบ่มีติง
บ่มีครับ
แล้วก็หางลามลึกดีเบื้องทางถ่ายจักหน้อยครับพี่น้องนะครับเบื้องรายละเอียดก่อนนะครับใครอยากหูราคาเดี๋ยวผมถามให้เลยใจเย็นๆนะครับผมพยายามจะให้พี่น้องเขาได้เบื้องที่ชัดเจนที่สุดเพราะว่ามี FC ที่เพิ่นยุคไกลเพิ่นบ่มีโอกาสได้มาเพิ่นก็อยากเบิ่งนะครับให้ชัดเจนนะครับลูกที่ใดค่าท้องบัดนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกจักเดือนแล้วครับ
7 เดือนครับ
ตัวนี้7 เดือนนะพี่น้องอีก2 เดือนคลอดนะครับเรียกอีก2 เดือนคลอด พอในท้องเพิ่นตัวไหนครับ
ออกฟอร์ดแยกเพศ75%ครับผม
ออกฟอร์ดแยกเพศ 75% นะครับผมออกฟอร์ดโลโจ้604/4ใบเพชรดีกรีแม่ก็มีด้วยครับพี่น้องนะครับผมเอาใบเพชรดีกรีก็มีเรียบร้อยนะครับเป็นลูกของ
ครับ
CY096 เนาะ
ครับผม
แม่เป็น CY096 ของโชคนฤมิตฟาร์มนะครับอยู่ในทองออกฟอร์ดแยกเพศของโชคนฤมิตฟาร์มเพื่อกันนะครับพันธุกรรมสโมกกิ้งกัน109/7ครับพี่น้องเจ้าออกฟอร์ดตัวละ6 ล้านกว่าบาทครับพี่น้องเสียตูเพิ่นเอาเข้ามาส่งต่อพันธุกรรมดีๆให้พี่น้องเข้าได้ไปพัฒนากันนะครับเอาออกฟอร์ดโลโจด้วยพี่น้องอยู่ในท้อง7 เดือนประกันท้องให้อีก2 เดือนคลอด ราคานี่ตั้งไว้หลายไปในบัตรที่นี่สาวทองแรกแบบนี้
ตั้งไว้125,000ครับผม
125,000นะครับทองแยกเพศด้วยครับพี่น้องอย่าลืมอีกรอบทองแยกเพศ75%นะครับผม
แล้วเขาก็เป็น F2 แล้วครับ
เป็น F2 เนาะ
แมนครับ F2
ลูกกับต่อ F3
แมนครับ
นะครับผมเดี๋ยวให้พี่อันนั้นหมุนด้านพุ่นมาให้เบิ้งจังน้อยนะครับนะครับเอานะครับง่วงเงินแสนเบิ้งให้ครบทุกด้านเลยครับพี่น้องนะครับเอาตัวนี้ พี่น้อง F2 สูงใหญ่นะครับ เอานะครับให้เทียบกันเบิ้งทุกตัวเลยพี่น้อง ลูกสาว CY 096ท้องกับ Oxford Rojo 604/4 7 เดือน ตรวจท้องเศร้าเรียบร้อยนะครับผมไผบ่แน่ใจมาตรวจซ้ำเอาเลยก็ได้นะครับผมหาสนใจอยากจะได้งัวทองไปเลี้ยงผู้ลงคนว่าบ่ทาคือว่าที่ว่าบ่ทาดอก4เดือนบ่ทาดอก5เดือน เอาทองไปนี่นะครับไปเลี้ยงอีก 2 เดือนนะครับขอดใส่ช่วงเดือนกันยาเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โดยประมาณเดือนกันยาครับพี่น้องนะครับผมเอาสนใจก็ทักมาหรือชอบแม่สาวไปทับเอากับนี่ครับลูกนะครับสติงเล่201นะครับผม80,000กว่าบาทตัวนี้ก็69นะครับเป็นลูกของ KF31
ครับผมแข้งขาใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับผมครับ
แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้
F2 ครับเนี่ยผมดูครับแข้งขาครับ
นี่ครับตัวนี้
ขาบักใหญ่เลยครับผม
โอ้งามตัวพี่น้องนะครับเอาทั่วก่อนได้ก่อนนะครับมักง่ายเง่าปานรถไฟแบบนี้ขนาดงัวสาวยังไงแบบนี้นะครับทองหนึ่งทองสองผมว่า150บยูนะครับผมแล้วก็ได้เรื่องโครงสร้างดีกระดูกใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งเด้อถูหน้าถูหลังนะครับเบิ้งงัวสำหรับบาวาที่ก็ที่เบิ้งขาก่อนแหละนะครับขาหน้าขาหลังใหญ่ๆนะครับกินเท่าไรก็แบกไว้น้ำหนักนี่นะครับผม KF31 KF68 KF31 ครับพี่น้องนะครับคู่นี้ก็ไล่ละ59,000ยกคู่ไปก็ได้ หรือเอา3ตัวไปได้แฮงเป็นราคาพิเศษนะพี่เนาะ
แม่นครับผม
เอาสนใจที่อนันต์ฟาร์มนะครับมาชมตัวจริงได้นะครับสบายใจได้นะครับพี่น้องมาหาพี่อนันต์นะครับผมเพิ่นเป็นคนที่ คนเลี้ยงงัวที่ใจดีนะครับผมพูดคุยกันง่ายโทรมากกับส่วนมากว่าบอกกันหลายนะครับผมกับ ราคาได้กันนะครับพี่น้องลองต่อเบิงนะครับผมแนะนำให้มาต่อเบิงราคาเพิ่นห้องไว้บ่แม่นว่าสิลดบ่ได้นะครับลดได้แบ่งกันได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
เรื่องการขนส่งกับคนแบบ VIP ป่ะพี่
VIP ครับส่งฟรีครับ
เอา เอานะครับผมส่งฟรีพร้อม
แม่นครับผม
นะครับสำหรับผู้สนใจเอาท้ายคลิปฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับผม
เบอร์โทร 0615389990 ครับแล้วก็ ID Line ก็0615389990 ครับแล้วก็ Facebook อนันต์ฟาร์มครับผม
ครับผมฝากถึงแฟนๆจังหน่อยนะครับ8 EP แล้วเป็นจังไดนะครับผมที่อนันต์ฟาร์ม
8 EP ก็ขอบคุณ FC ของพี่ลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานครับผมที่ให้ความสนับสนุนอนันต์ฟาร์มครับผมขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับแล้วก็ให้กดติดตามพี่ลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานนำครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมงัวออกจากคอกจากฟาร์มเฮานี่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับการรับประกันต่างๆเฮาก็คือรับประกันชัดเจนเลยเนาะพี่เนาะ
รับประกันชัดเจนครับ
เอาไผบ่แน่ใจก็ตรวจซ้ำก้อนรถขึ้นรถก็ได้ฮอดคอกก็ตรวจซ้ำอีกก็ได้
ครับผม
นะครับผมที่นี่นะครับผมขับไผสนใจผู้อยู่ไกลกับบ่ต้องกังวล add ไลน์มาขอเบิ่งอีกมุมนั่นมุมนี้ที่บ้าว่าที่ไทยบ่ครบเด้อครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับมื้อนี้ที่คอกพี่อนันต์มาเป็นสื่อกลางรับหน้าที่มาแล้วก็เฮ็ดหน้าที่ได้เต็มที่นะครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่งร่างละเอียดนะครับผมผู้ใดว่าผมเบาหลายกับผมกับพยายามที่อธิบายให้พี่น้องเขาได้เห็นนะครับความแตกต่างนะครับผมบางทีมันก็เป็นเหมือนสะท้อนแนวความคิดของคนเลี้ยงงัวมาแลกมาเปลี่ยนกันผมก็ถือโอกาสจังซี่แหละพี่น้องได้มาพูดมาเว้ากับพี่กับน้องนะครับผู้ใดมาไปได้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปครับพี่น้องบ่ได้ว่ากันแลกเปลี่ยนกันนะครับมุมมองแต่ละคนสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อนันต์หลายๆนะครับผมฝากอุดหนุนอนันต์ฟาร์มงัวงามเมืองขอนครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานเฮาสำหรับวันนี้จากลาไปซ้ำนี้ขอบคุณพี่นั่นครับผม
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ